เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Panita Choompunak รหัสนิสิต 68010514036 สาขาวิชาการศึกษาวิชาเอกภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรายงานการถอดบทเรียนของโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ที่ดิฉันได้ไปสังเกตเป็นเวลา 1 สัปดาห์ค่ะ
ชื่อโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ตั้งอยู่ที่ 564 หมู่ 2 ถนนแจ้งสนิท ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนางาน บริบททั่วไปของโรงเรียน จำนวนครู 100 คน จำนวนนักเรียน 2,094 คน จำนวนอาคารเรียน 6 อาคารเรียน และมีห้องเรียน 61 ห้องเรียนค่ะ ผู้อำนวยการ นายชาติชาย สิงห์ภูมิสาร ครูพี่เลี้ยง นางจันทรา ฤทธิ์แผ่ว ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียน แนวคำถามมีอยู่ว่า โรงเรียนกำหนดหรือมีเป้าหมายในการพัฒนาอย่างไร คำตอบที่ได้คือ โรงเรียนได้กำหนดการพัฒนา โดยยึดหลักนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้หลักสูตรและกิจกรรมต่างๆ เป็นไปตามมาตรฐาน และเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาโรงเรียน คือการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพให้แก่ประเทศชาตินั่นเองค่ะ แนวคำถามต่อมา คณะผู้บริหารมีหลักการในการบริหารโรงเรียน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามข้อที่แล้วอย่างไร คำตอบคือ ทางโรงเรียนมีการประกันคุณภาพการศึกษา โดยเชื่อว่าคุณภาพที่ดีต้องมาจากผู้สอน โรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับบุคลากร ทั้งการนิเทศ และพัฒนาเทคนิคการสอนต่างๆ มีระบบประเมินการเรียนการสอน และการสอบวัดผลที่เข้มข้น คำถามต่อมา จุดเด่นหรือความสำเร็จที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนคืออะไร ด้านวิชาการที่เด่นมากจะเป็น ICT เช่นการบินโดรนแปรอักษร ชนะเลิศถ้วยพระราชทาน 2 ปีซ้อน ด้านการกีฬา และที่ดีที่สุดคือการเรียนต่อของนักเรียนชั้น ม.6 ที่ประสบผลสำเร็จ คำถามต่อมา ปัจจัยที่ทำให้เกิดจุดเด่นหรือความสำเร็จคืออะไร คือ 1. ด้านครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาผู้เรียน 2. ตัวนักเรียน มีความอดทนและตั้งใจเรียน ตั้งใจรับสิ่งที่คุณครูมอบให้ 3. ด้านชุมชนและผู้ปกครอง มีการสนับสนุนนักเรียน ซัพพอร์ต และให้กำลังใจ จากผลงานที่ผ่านมา คิดว่าจุดที่ควรพัฒนาให้ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรค และวิธีการพัฒนาแก้ไข คืออะไร จุดที่อยากแก้ไขคือระเบียบวินัยของนักเรียน และอยากสร้างความสมดุลระหว่างการเรียนการสอนและด้านอื่น ๆ เข้าด้วยกัน โดยใช้หลักการวงล้อพัฒนา PDCA มาพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่าง ๆ ค่ะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพในห้องเรียน ห้องเรียนมีหน้าต่างที่เปิดไว้เพื่อให้อากาศถ่ายเทและมีแสงสว่าง มีพัดลมเพดานหลายตัว มีสมาร์ททีวีและกระดานขนาดใหญ่ เอื้อต่อการมองเห็นของนักเรียน การจัดโต๊ะมีระเบียบ ในห้องมีความสะอาด เนื่องจากคุณครูให้เด็กถอดรองเท้าที่หน้าห้อง และไม่อนุญาตให้นำของกินเข้ามาในห้องเรียน สภาพแวดล้อมทางกายภาพนอกห้องเรียน ลานกิจกรรมหน้าเสาธง เป็นลานปูนกว้าง รับนักเรียนได้เยอะ ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ หากไม่มีกิจกรรมอะไร จะกลายเป็นสนามกีฬาที่นักเรียนใช้เล่นกีฬา ทั้งเล่นบาส ฟุตซอล วอลเลย์บอล สวนพอเพียงเต็มไปด้วยต้นไม้ และมีม้าหินอ่อนให้นักเรียนนั่งเพื่อพักผ่อน โรงอาหารมีร้านค้าขายอาหารหลากหลาย แต่พื้นที่ในการนั่งค่อนข้างแออัด ห้องสมุดมีหนังสือมากมาย และเหมาะสำหรับการติวหนังสือก่อนสอบ หรือสามารถใช้เป็นโซนพักผ่อนได้ อาคารและหอประชุมต่างๆ มีอาคารเรียน 6 อาคาร รวม 61 ห้อง และหอประชุมใหญ่อีก 2 หอประชุม ไว้รับรองแขก หรือเป็นสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ในร่ม การจัดการเรียนการสอน ก่อนเริ่มบทเรียนมีการทบทวนความรู้จากคาบที่แล้ว และตรวจสอบความรู้พื้นฐานก่อนเริ่มบทใหม่ ระหว่างการดำเนินการสอน คุณครูจะใช้วิธีการสอนแบบเน้นการบรรยาย ให้นักเรียนเปิดหนังสือหรือดูสไลด์ควบคู่ไปด้วย ระหว่างการสอนคุณครูจะมีการใช้ Eye Contact และเดินกำกับทั่วห้อง เพื่อให้นักเรียนได้รับความสนใจอย่างทั่วถึง เพื่อสอดส่องดูแลนักเรียนว่าตั้งใจเรียนหรือเข้าใจเนื้อหาหรือไม่ และก่อนจบเนื้อหาคุณครูจะมีการสรุปแนวคิดหลัก เน้นย้ำส่วนที่สำคัญ และมีการแจ้งว่าจะมีการวัดผลให้นักเรียนทราบล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัว พฤติกรรมนักเรียนด้านความรับผิดชอบ นักเรียนส่วนมากตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย พฤติกรรมด้านปฏิสัมพันธ์และการสื่อสาร หากนักเรียนมีข้อสงสัย หรือมีคำถามอะไรจะไม่กล้าถามครูผู้สอนโดยตรง เนื่องจากท่านมีลักษณะค่อนข้างดุ จึงเลือกที่จะถามกับนิสิตสังเกตการสอนมากกว่า หลังจากเริ่มเรียน 10 นาที พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้น มีสมาธิ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมเข้าสู่บทเรียน ระหว่างเรียนนักเรียนจะมีความพยายาม และตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย ตั้งใจฟัง ตั้งใจจดตามที่คุณครูสอน ก่อนเลิกชั้นเรียน 10 นาที นักเรียนจะรีบทำงาน เพราะไม่อยากมีงานค้างหรือการบ้าน และรีบเก็บอุปกรณ์การเรียนเตรียมออกจากห้อง สื่อการสอนที่พบ 1. หนังสือหลักภาษาไทยม.1 2. ไมโครโฟน เพื่อให้นักเรียนได้ยินเสียงที่ดัง 3. สไลด์การสอน 4. กระดาษหรือใบงานให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัด 5. สมาร์ททีวี เพื่อเปิดสื่อการสอนต่างๆ ค่ะ การวัดและประเมินผล การประเมินผลภาพรวม เป็นการวัดผลด้วยการสอบเก็บคะแนนต่างๆ เพื่อประเมินภาพรวมของนักเรียนว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด การประเมินเชิงปฏิบัติ จะประเมินจากการทำงานในห้องเรียน ทั้งการส่งตรงเวลา หรือผลงานมีความสวยงามมากน้อยเพียงใด การประเมินทักษะการคิด ประเมินจากงานที่ให้นักเรียนได้เขียน เช่น การเขียนบรรยายประสบการณ์ การเขียนสรุปใจความ เป็นต้น เกณฑ์การประเมินผล 1. การส่งชิ้นงานหลัก หากนักเรียนไม่ส่งชิ้นงานที่คุณครูมอบหมาย อาจจะติดศูนย์หรือติดรอ ในแต่ละการสอบ นักเรียนจะต้องมีคะแนนมากกว่าครึ่ง จึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์ และข้อ 3 ระยะเวลาในการเรียนต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการนำเสนอก็จบลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ ดิฉันขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ